เขาถ่ายถ่ายถ่ายรูปหน่อยนะครับ อ้าว
มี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 แต่
ได้แล้ว นี่เขาไม่ให้กล้องส่วนตัวนี่
ผมในนามของตัวแทนการจัดงานครั้งนี้ครับให้ขอ ยินดีต้อนรับท่านอาท่านชลิตมณิตยกุลนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรนะครับและคณะของท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
หนังกองประมาณสามรอบโอลิมปิกนะครับภายใต้ชื่องานที่ว่า จามีย มุสตอฟานะครับจามียตุลมุสตอฟานะครับที่ประเทศอิหร่านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง
ปีที่แล้วนี่เอง
ครับผมเรียกว่าแล้วก็ทราบข่าวว่าบินมาถึงยังไม่นานเอง โดนโดนดึงมาช่วยงานแล้ว
ใช่
นะครับเขาผู้นี้นะครับก็เรียกว่า ฝึกฝนแล้วก็หมั่นทัวร์แล้วก็ตั้งใจมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้เขามาอยู่ณที่แห่งนี้แล้วนะครับ
ครับผมณโอกาสนี้นะครับให้ขอเรียนเชิญคุณโมอาสมุสตอฟา อ่านกุรอานเปิดงานขอเรียนเชิญครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات ربهم و الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
มีทั้งหมดด้วยกันสิบท่านนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งพี่น้องนักศึกษาอุตสาหภาคภาคกลางนะครับ
ภาคกลาง
แล้วก็ภาคใต้ของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งรูปแบบการจัดงานของวงนะครับ ซึ่งถอดแบบมาจาก YouTube เลยทีเดียว
YouTube เลย
ทุกๆอุปกรณ์ทุกอะไรนี่เลียนแบบมาเพื่อให้เราได้รับอรรถรสถึง ดนตรีแบบอาหรับผสมกับชีวิตแบบไทยโดยแท้เลยครับ
ครับผม ที่ไทยไทยแท้ถ้าไทยไทยแท้ส่วนใหญ่เราจะรู้จักในเรื่องของเกษตรเขาเรียกเกษตรเกษตรมันค่อนข้างจะโบราณหน่อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้นิดนึงสำหรับวันนี้สมาชิกภายในวง
ครับผม ใช่
Generation of MAHABBAH นะครับมีอยู่ด้วยกันสิบท่านอิบราฮิมครับ
ซึ่งคนแรกนะครับ เราขอแนะนำตัวนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าวงของของ
Generation of MAHABBAH เลย
ครับผมก็คือคุณวิรัตถิ่นกอบยาวนะครับครับ
นะครับ เป็นหัวหน้าวงด้วย
หัวหน้าวงแล้วก็เป็นมือกลองด้วย
มือกลองนะครับแล้วก็ท่านที่สองนะครับทางด้านของคุณยะยาเซะนะครับทำหน้าที่ร้องนำนะครับขับลำนำ
ท่านที่สามนะครับ คุณฤดวานมะยาแมงนะครับขับร้องเหมือนกันนะครับ
ครับผม สำหรับคุณลิรวานมาแบงผมเสริมนิดนึงผมไปหาข้อมูลพิเศษมาทราบข่าวว่าทางด้านของคุณลิรวานเนี่ยแกได้เคยอบรมนะครับการขับลำนำฮันนัซีนะครับร่วมกับทางด้านของประเทศมาเลนะครับที่เมืองไทยซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัทค่ายเพลงใหญ่ค่ายเพลงหนึ่งนะครับของประเทศไทยแต่ผมไม่ขอเอ่ยนามในที่นี้นะครับ
ครับผม นี่ของจริงนะครับ
อันนี้เรื่องจริงนะครับหน้าตาผมดูเหมือนโม้แต่ผมพูดจริงนะครับสำหรับในด้านของผมก็จะบอกนี้ว่านักเรียนไทโรเราเนี่ยมีความมากมายหลายหลากความสามารถในเรื่องของ ที่เราคาดไม่ถึงอย่างเนี้ย เป็นเป็นคุณถ้าไม่ได้มีงานแบบนี้คุณจะรู้ไหมว่าสังคมไทโรเรามีคนเก่งคนที่มีความสามารถอยู่ร่วมกันกับพวกเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขานั้น รายล้อมพวกเราเลยนะครับ
ผมเจออยู่ข้างนอกผมก็โยนเหรียญปอนด์ให้
ทำไมครับ ผมไม่ใช่ขอทานครับท่านต่อไปครับต่อจากคุณริตวานมายาแมงครับทางด้านของนาย
ท่านพบกับ Generation of MAHABBAH
ครับขอเชิญครับ Yes.